ระบบการสื่อสารข้อมูลสำหรับเครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไร ระบบการสื่อสารข้อมูลเป็นระบบการโอนถ่ายข้อมูลหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างต้นทางหรือปลายทาง โดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์ โทรสาร คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ ดาวเทียม จะทำหน้าที่ควบคุมการส่งและไหลของข้อมูลจากต้นทางไปยังปลายทาง นอกจากนี้ระบบการสื่อสารข้อมูลสำหรับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สามารถแบ่งตามลักษณะการเชื่อมต่อทางภูมิศาสตร์ หรือระยะทางการเชื่อมต่อ จึงสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. ระบบเครือข่ายท้องถิ่น Local Area Network หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า LAN LAN เป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ในระยะใกล้ภายในสำนักงานหรืออาคารเดียวกัน โดยใช้สายสัญญาณ ได้แก่ สายโทรศัพท์ สายโคแอกเชียล หรือสายใยแก้วนำแสง 2. ระบบเครือข่ายระดับเมือง Metropolitan Area Network หรือที่เรียกกันว่า MAN MAN เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นเครือข่ายขนาดกลางที่มีระยะทางการเชื่อมต่อไกลกว่าระบบเครือข่ายท้องถิ่น ซึ่งได้แก่ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมโยงต่อกันภายในเมืองเดียวกันหรือจังหวัดเดียวกัน 3. ระบบเครือข่ายใกล้ Wide Area Network หรือที่เรียกว่า WAN WAN เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระยะไกล เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ เช่น ระหว่างประเทศ การเชื่อมต่อเครือข่ายทั่วโลก ติดตั้งใช้งานบริเวณกว้าง มีสถานี หรือจุดเชื่อมมากมาย และใช้สื่อกลางหลายชนิด เช่น ไมโครเวฟ ดาวเทียม เนื่องจากเป็นการติดต่อสื่อสารระยะไกลนั่นเอง